ครับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ vunnaa ฟาร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับ
เออ เราจะมาผ่าหัวว่านสี่ทิศอะนะคะ
อ๋อครับครับเพื่ออะไรครับ
อืม เพื่อขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งอะนะคะ
อ๋อครับก็นี่เป็นการขยายพันธุ์หัวว่านสี่ทิศนะครับ ก็โดยการผ่านะครับ นี่เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ นอกจากนอกจาก
อืม
การเพาะเนื้อเยื่อแล้วก็ยังมีอื่นอีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวลองดูครับผ่ายังไงครับเริ่มต้น
อ่า เริ่มต้นเราควรจะใช้ขนาดหัวให้มันใหญ่นิดนึงนะคะ
อ๋อ
เอ่อ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่นะคะ แต่ เอ่อ เล็กกว่านี้หน่อยนึงก็ได้ หรือว่าจะใหญ่กว่านี้ก็ยิ่งดีนะคะ
อ๋อครับหัวนี้ก็ดูแล้วประมาณหกเจ็ดสิบหกเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
อ่าฮะ
ก็ประมาณสองนิ้วครึ่งได้เลยนะครับ
อืม
เข้าใจว่าที่เห็นนี่คือน่าจะเป็นลักษณะว่าขุดขึ้นมาจากดินแล้วก็มาล้างให้สะอาดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของการกลัวว่าจะติดเชื้ออะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะได้ไม่จะได้สะอาดสะอาดนะครับ
ใช่
ครับ แล้วก็
อ่า เริ่มต้นกันเลยนะคะ
ครับครับ
อ่า เริ่มต้นจากการนี่เอา เราจะตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดรากออกไปเลย
อ๋อครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ก็คือรากปกติน่าจะยาวกว่านี้นิดนึง
ควรจะใช้มีด
แต่นี่ตัดออกไปบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ก็ตัดตรงส่วนรากตรงโคนเลยนะครับ
ค่ะใช้มีดคมๆนิดหนึ่งนะคะ
อ่า อ๋อควรจะใช้มีดที่คม อ่านี่
อืม โอเค ได้อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ผ่าที่หัวฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง
อืม ครับ อันนี้ก็คือผ่า อ่า ตัดรากออกไปให้หมดนะ แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ตัดด้านบนนะครับ
เสียวมือ
อันนี้คือหัวว่านสี่ทิศนะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชหัวใช่ไหมครับ
ขอ ขออีกหน่อยรู้สึกมันตื้นไป
อ๋อ
เฮ้ย มัน มันสูงไป
อ๋อ นี่ก็มีเสียง sound effect ประกอบ ประกอบการ เอ่อ ผ่าหัวว่านสี่ทิศเนี่ยนะครับ อ๋อ นี่ก็ตัดเพิ่มออกไปอีกหน่อยนึง
อ่า เริ่มเลยนะคะ
อืมครับ
อ่า
อันนี้ก็มีอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม อ่า อันนี้เป็นผ่าแบบแยกนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะ
อ๋อ
เราจะผ่าแยกนะคะ
ครับ อันนี้ก็ขั้นตอนก็ตามนี้เลยนะครับ
จริงๆมันผ่าติดได้ หรือว่าจะผ่าแยกก็ได้ แต่อันนี้เราจะลองผ่าแยกดู
อ๋อครับ จะผ่าให้แยกก็แยกก็ได้ติดก็ได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราทดลองเป็นการทาง vunnaa ฟาร์มเนี่ยก็จะผ่าให้เราดูเป็นลักษณะของการผ่าแยกใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ก็แบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็มี sound effect ประกอบ การรับชมด้วยนะครับ นะเสียงบ้าบ้า อ่านี่ก็กลายเป็นสี่ส่วนแล้ว
แล้วก็ผ่าอีก คือมันยังผ่าได้อีกเราก็ผ่าไป
อ๋อก็ยังผ่าได้อีกนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมก็คงจะดูแล้วเข้าใจนะครับ เพราะว่าผ่าก็ตามรูปเลยนะครับ อ่า นี่นะ อ่า อันนี้ก็ ผ่าเป็นสี่แล้ว
อันนี้ผ่าผ่าเป็นสี่
แล้วก็ผ่าออกไปอีกนะ อืม อันนี้ก็ยังชิ้นใหญ่อยู่ใช่ไหมครับ ก็สามารถผ่าได้อีกนะ
ค่ะ ค่ะ อืม จริงมีด อ่าโอเคเราได้แปดซี่
อืม
คิดว่าน่าจะผ่าแปดซี่ค่ะ
ครับก็หัวสักครู่หนึ่งเนี่ย อันนี้ยังผ่าได้อีกไหมครับ หรือว่าควรจะพอแล้ว
คิดว่าพอแล้วค่ะ
อ๋อครับ
จริงๆก็ผ่าได้อีกแต่ว่าเราเอาเท่านี้ก่อน
อ๋อครับ
ให้มัน
อ่า อันนี้ก็เมื่อหัวเมื่อสักครู่นะครับ ก็ตัดเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัดรากตัวนี้ออกไปนะครับ ตัดหัวตัดใบออกไป แล้วก็ อันนี้ก็ผ่าออกเป็นแปดส่วนเลยนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ทางสนาฟาร์มเนี่ยก็จะ
เราได้เตรียมดินไว้แล้ว
อ๋อเตรียมดินไว้แล้ว ดินนี้ควรจะเป็นดินอะไรครับ
ควรจะเป็นดินร่วนนะคะ
เป็นดินร่วนนะ เพื่อที่ว่า
ให้มันขยายพันธุ์ได้ดีให้มันเกิดขึ้นง่ายอย่างเงี้ย
อ๋อเพื่อที่เพื่อที่จะขยายพันธุ์ได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
อืม
มันจะงอกดีถ้าถ้าดินดีก็งอกได้ดี
อ๋อ แล้วก็ตอนนี้ก็เอานิ้วเจาะ อ่า
เจาะไว้ประมาณสักแปดแปดรูตามที่เรา
เจาะไว้ ก็ แปดช่องแปดรูนะครับ เท่าจำนวนของซี่ แล้วก็เวลาที่ลงนี่ลงยังไงครับ ต้องเอาหัว
เราต้องเอาก้นลงนะคะ
อ๋อ ก็คือต้องสังเกตดูว่าส่วนนี้คือส่วนบนนะครับ
ค่ะ
ที่ลงไปเนี่ย
ค่ะ
เอาก้นลงนะ อืม
อืม
เอาก้นลง
ก็คือฝังประมาณเอ่อสองในสามอะนะคะ
อ๋อครับ ซีกหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องฝังมิดนะครับ ให้ฝังประมาณแค่สองในสามเท่านั้นนะ
ค่ะ สองในสาม
ฝังสองในสามของ ของซีกที่เราผ่าออกมา
เออเวลาผ่าเสร็จต้องควรจะรีบฝังเลยนะคะเพราะว่ามัน
อ๋อครับ
จะได้ไม่ไม่มีเชื้อโรคติดไป
อืม ก็ควรจะใช้มีดคมๆ แล้วก็ผ่าเสร็จก็รีบฝังเลยนะ
ด้วย ค่ะ
และดินที่ใช้ก็เป็นดินร่วนๆ เพื่อที่ว่า
ใช่
ให้ขยายตัวได้ดี
งอกง่ายถ้าดินถ้าดินดี
อ๋อ เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงใครเนี่ย อ๋อครับ
อันนี้คือเสียง
เสียงของ อันนี้ของทีมงานของทางซันนาฟาร์มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่
อันนี้คือ
ถ้าฟังแล้วไม่ไม่รบกวนจิตใจอะไรก็ฟังได้นะครับ อันนี้ อ่า นี่ก็ครบแล้วนะครับ สี่
นี่คนของสนาฟาร์ม
อ๋อ ครับ นี่เป็น นี่ก็เป็น เป็นทีมงานของทางซันนาฟาร์มก็ส่งเสียงร้อง อาจจะ
มันคือเอฟเฟกต์
อาจจะทำให้เราสับสนนิดนึงว่าเกี่ยวกับการขยายพันธุ์หรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่นะครับ
อันนี้ก็โอเค
อ่า ที่เราเห็นก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราเห็นในรูป ว่านนี่คือว่านสี่ทิศนะครับ แล้วก็ผ่าออกเป็นแปดซีกแล้วเนี่ยต้องใช้มีดสาดๆแล้วก็คมๆนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนเสร็จแล้วก็เมื่อผ่าแล้วเนี่ยก็ควรจะฝังฝังดินเลย แล้วก็ จำนวนที่ฝังเนี่ย สองในสามของซีกที่ที่ ที่ผ่าเสร็จนะครับ ทีนี้ต่อไปก็ควรจะทำยังไงต่อครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ต่อไป เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วแล้วก็รดน้ำ
สุดท้ายรด เอ่อ รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะวันนี้
รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็
รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มหน่อย ก็คือ
อ๋อ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ควรจะตากแดดนะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ เก็บไว้ในที่ร่ม เดี๋ยวมันก็จะงอกอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ก็จะงอก
อ๋อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะงอกได้เลยนะ
อืม แต่เรามีที่ผ่าไว้แล้ว
อ๋อ ครับ
เอ่อ ประมาณ สอง เดือน ลองเดี๋ยวค่อยดู
อ๋อเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราไปดูนะครับว่าว่ามีที่ผ่าไว้แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือเบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตามขั้นตอนที่เราทำมา แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะรดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ผ่าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไว้ประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ย
สอง เดือนค่ะ
สองเดือนแล้วนะ แต่ที่ว่าจริงๆจริงๆในกระถางนี่คือว่าหนึ่งอาทิตย์ก็งอกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะผ่าได้สองเดือน ใช่ค่ะ
ก็คือมีแค่หัวแค่หัวเดียวพอผ่าเสร็จก็แบ่งออกเป็นแปดต้นได้เลย
อืม
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวรดน้ำอันนี้ให้ชุ่มก่อนนะครับ
จาก จากที่ผ่าเสร็จแล้วก็เราก็เอามารดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะวันนี้
อ๋อ อันนี้สังเกตดูนี่เราไว้ในที่ที่ร่มลำไรนะครับ
วันนี้
ไม่ต้องไม่ควรจะโดนแดดโดยตรงนะ
ค่ะ อา ใช่ๆไม่ควรโดนแดด
ครับ อันนี้ก็รดให้ชุ่มเลยนะ
ให้ชุ่มเลย รดให้แบบ แบบแฉะ ๆ ไปเลยค่ะ วันแรกรดให้แฉะ ๆ ไปเลย แล้วก็อาจจะพักไว้ได้เลยสัก เอ่อ
แล้วต้องรดทุกวันไหมตอนเช้าไหมหรือยังไงครับ
เออก็ดู ดูสภาพอากาศอะค่ะ ถ้า ถ้าเกิดมันร้อนมากก็ ก็ ถ้าเกิดมัน น้ำมันเหมือนกับว่าดินไม่ชุ่ม แล้วก็ต้องเอา ก็ต้องรดเรื่อย
อ๋อ ก็คือว่าควรจะให้ดินชื้นอยู่เสมอนะครับ
ๆอือฮึใช่ ๆ ๆ
อ๋อ ได้ครับ ครับ อันนี้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู อ่า เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าที่มีการ อันนี้ไปแล้วนะครับ ที่มีที่มีการเพาะแล้วก็มีการผ่าไปแล้วนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
คือประมาณสัก สอง เดือน
อ่า ครับ อันนี้เราก็มาดูที่นี่เลยนะครับ นี่คือ เป็นต้นที่ผ่าไว้แล้วนะครับ นี่แล้วก็เป็นประมาณสองเดือนที่ทิ้งไว้สองเดือนนี้ก็เป็นแตก
ประมาณสองเดือน
นี่ก็คือแตกต้นใหม่ขึ้นมาเลยนะ อันนี้ที่เห็นนะครับ นี่คือต้นใหม่นะ แล้วก็อันนี้เลยนะครับ ซีกเนี่ย ปกติเนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็งอกแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ อาทิตย์หนึ่งก็งอกแล้วนะ แต่นี่นี่สองเดือนก็โต โตพอสมควรเลยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็น เป็นใบใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ เป็นว่าน 4 ทิศนะ
ค่ะ
อ๋อ นี่เลยนะครับ อันนี้เลยก็ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ปกตินะถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยต้องมีการใส่ปุ๋ยอะไรก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นการบำรุงดินนะครับ
แต่ต้องผ่านไปสักเดือนหนึ่งค่อยเอาปุ๋ยใส่ก็ได้
อ่า ผ่านไปสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยใส่ปุ๋ยก็ได้นะ อันนี้ครับ แล้วก็ต้นนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยคือขั้วมันใช่ไหม มันมีอันนึงที่เป็นเล็กๆก็เป็นขั้วมันก็ ก็มาวางได้ก็มันก็ยังงอกได้นะครับ
ค่ะ บางอันก็งอกได้ บางอันก็ไม่งอก
อืม บาง บางอันก็งอก บางอันก็ไม่งอกนะ อันนี้ก็คือต้นเดียวกันไหม
ใช่ค่ะ นี่คือต้นที่ยังไม่ได้ผ่า
อ๋อเนี่ยครับต้นที่ยังไม่ได้ผ่าก็เป็นอย่างนี้ที่เราเห็นนะครับ
อันนี้แบบ
อันนี้คือต้นที่ยังไม่ได้ผ่านะ แล้วก็อันนี้ก็คือเมื่อสักครู่หนึ่งที่นำไป
ไอ้นี่ผ่าหัวหนึ่งก็น่าจะได้
ล้างให้สะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตัดรากตัดอะไรก็ทำคำขั้นตอนที่ที่เราถ่ายมานะครับ อันนี้เลยนะครับ
อันนี้ผ่ามาได้ประมาณยี่สิบต้นได้
อ๋อ อันนี้ผ่ามาก็ได้ยี่สิบต้นได้นะ เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาแยกจากในนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นใหม่ๆก็ได้หลายต้นเลยนะครับ ครับวันนี้ก็เราทางรายการก็ต้องขอขอบคุณ vunnaa ฟาร์มไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่พามา เอ่อสอนวิธีการขยายพันธุ์พืชหัวนะครับจำพวกว่านสี่ทิศนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ